แล้วก็ขอสวัสดี ท่านพี่น้องทุกคน ที่เป็นนักต่อสู้เพื่อความถูกต้อง เพื่อ อิสระภาพเพื่อความเป็นเสรีชน และก็ผู้ที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง แล้วก็เป็นนักต่อสู้ กับอะไรฮะ ระบอบการปกครองที่สามานนะฮะต่างๆเหล่านี้ วันนี้ค่อนข้างจะดึกแล้ว แล้วคงจะมีผู้ที่จะต้องมาพูดอีกหลายท่านรวมทั้งฟังเพลงด้วยผมขอใช้เวลาสัก5นาที10นาที นะฮะขอพูดในส่วนที่เกี่ยวกับต่างประเทศที่เกี่ยวกับประเทศไทยสักนิดหนึ่ง คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมต้องไปยุโรปมา 7-8 วัน ไปประชุมเรื่องสิทธิเสรีภาพทางการเมือง ที่นครเบลฟาสต์นะฮะ ไอร์แลนด์เหนือ ของสหราชอาณาจักร แล้วก็แวะไปที่ลอนดอน แล้วก็ไปประชุมต่อที่กรุงเบอร์ลินของประเทศเยอรมัน ผมก็อยากจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง 3-4 เรื่องด้วยกันนะฮะ ประเด็นที่1ผมได้มีโอกาสพบกับ ผู้สนิทชิดเชื้อกับคุณทักษิณ ผมก็เลยขอฝาก ท่านผู้นี้ไปเรียนคุณทักษิณ บอกว่าคุณทักษิณและระบอบคุณทักษิณนั้นไม่มีทางที่จะชนะพวกเราได้ ท่านคิดว่าสิ่งที่ผมไปพูดนี่ถูกต้องหรือเปล่าครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ต้องย้ำกันว่าคุณทักษิณก็ดีระบอบทักษิณก็ดีริ้วล้อคุณทักษิณก็ดี ไม่มีทางที่จะชนะพวกเรา ที่ยืนหยัดในความถูกต้องได้นะฮะแล้วก็เมื่อได้บอกผ่านเพื่อนสนิทของคุณทักษิณคนนี้ไปแล้วณตรงนี้ณ วินาทีนี้ก็ขอบอกกับคุณทักษิณแล้วก็ลูกน้องของคุณทักษิณ บรรดานอมินีทาสลูกหาบทั้งหลายนะครับว่าไม่มีทางที่จะเอาชนะความดีความงามแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยและพลังของพวกเราทั้งหมดที่ไม่ต้องการไอ้ระบบสามานโสมมเหล่านี้อยู่ในสังคมไทยอีกต่อไปนะฮะนั่นก็เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมได้ย้ำ ฝากไปบอกคุณทักษิณแล้วก็ขอบอกคุณทักษิณโดยตรงในประเด็นนี้ด้วย ประเด็นที่สองผมไปประชุมที่นครเบลฟาสต์นั้นมีพรรคการเมืองจากทุกทวีป ของโลกมา 75 พรรคด้วยกันรวมทั้งพวกแกนนำนักคิดทางด้านการเมืองที่ฝักใฝ่ในความถูกต้องแล้วก็ความเป็นเสรีประชาธิปไตย ผมได้มีโอกาสพบกับ ผู้ที่ได้กำลังจะ ได้ชนะการเลือกตั้งที่ซิมบับเวแล้วก็ถูกโกงเลือกตั้งไปท่านสวาการาย ได้พบกับ คู่แข่งของประธานาธิบดีในลาตินอเมริกาหลายคนได้พบกับอดีตนายกรัฐมนตรีของหลายๆประเทศ แล้วบุคคลเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนพวกเราคือต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ได้ต่อสู้กับ อุดมการณ์ลัทธิสามานมาตลอดนะฮะแล้วผมก็ถามไป 10-20 คนว่าแล้วยังจะต่อสู้ต่อไปอีกหรือเปล่าและทุกคนได้บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปแล้วก็พร้อมที่จะเป็นเครือข่ายและก็แนวร่วมกับพวกเราด้วยเพราะฉะนั้นนะวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้ยืนโดดเดี่ยวที่ประเทศไทย เรามีเพื่อนทั่วโลกแล้วก็มีผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมทางด้านการเมืองเหมือนกับเราโดยเฉพาะที่ทวีปแอฟริกา ที่ลาตินอเมริกาใต้นะฮะลาตินอเมริกาอเมริกาตอนใต้แล้วก็เพื่อนของเราจะเป็นที่มาเลเซียที่สิงคโปร์ ที่ฟิลิปปินส์ต่างๆเหล่านี้ก็ประสบเคราะห์กรรมเช่นเดียวกันแต่เขาก็ยืนหยัดต่อสู้เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ยืนอย่างโดดเดี่ยวเขาพร้อมที่จะต่อสู้กับไอ้ความไม่ถูกต้องในสังคมกับลัทธิการเมืองที่ข่มขู่ประชาชนการแกล้งประชาชนคุกคามประชาชนเขาพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปนะฮะส่วนประเด็นที่3ผมก็ได้ถามเขาว่า ความเข้าใจเขาเรื่องเกี่ยวกับนโยบายประชานิยมนั้นเป็นอย่างไร ทุกคนก็ตอบเหมือนกันฮะเพราะเขาได้เผชิญกับในประเทศของเขาเองเขาบอกว่าลัทธิประชานิยมก็คือการทำคนให้เป็นทาสนะฮะไม่เหมือนกับคนที่ต้องอยู่ในกรงเหมือนสัตว์เลี้ยงที่สวนสัตว์ ไม่ให้ห้ามไม่ให้มีความคิดห้ามไม่ให้มีสติปัญญา ให้คนนั้นต้องพึ่งกับอำนาจที่ไม่ถูกต้องนะฮะต้องแบมือของอมือไม่ต้องทำมาหากินใดๆรัฐจะเป็นผู้ที่จะป้อนให้ เพราะฉะนั้นแล้วระบอบทักษิณนั้นนะฮะแล้วก็ระบอบประชานิยมเนี่ยเขาไม่ต้องการให้พวกเราเนี่ยมีความคิด มีสติปัญญามีสิทธิและเสรีภาพเขาอยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นกองทัพมดที่เขาจะหันซ้ายหันขวาได้และถ้าเกิดเราที่เป็นลูกพ่อขุนรามคำแหงมีความเป็นไทยมีอิสระภาพมาโดยตลอดนั้นเราจะต้องยืนหยัดสิ่งที่เราหวงแหนเรามีเอกราชมีอิสระภาพมาตลอดประวัติศาสตร์ฉะไหนเราจะต้องมาตกเป็นทาสของระบอบสามานระบอบทักษิณแล้วก็ทักษิณกับคณะแล้วก็พรรคพวกของเรานะฮะแล้วถ้าเกิดเราต่อสู้กันได้เหมือนกับที่ประเทศต่างๆเขาได้ต่อสู้ผมคิดว่าเราก็จะมีชัยชนะนะฮะแล้วก็ประเทศใดบ้างที่ได้มีชัยชนะก็พอดีได้มีโอกาสได้ทักทายแล้วก็ได้ฟังกับ ประธานาธิบดีวาดของประเทศเซเนกัลณวันนี้เนี่ยเซเนกัลได้เป็นแบบอย่างของประเทศที่ได้เอาชนะระบอบสามานนะครับหรือว่าระบอบทักษิณในแอฟริกา และทำไมเขาถึงสามารถที่จะเอาชนะได้ก็เพราะว่าผู้นำตัวประธานาธิบดีวาดเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต เขามีวิสัยทัศน์นะฮะมีความเป็นผู้นำประเด็นปัญหาที่จะย้อนกลับมาที่ประเทศไทยก็คือว่าณวันนี้เนี่ยเราไม่มีผู้นำที่เป็นแบบผู้นำในประเทศเซเนกัลเพราะผู้นำเหล่านี้เป็นพวกที่จอมปลอมเป็นนอมินีไร้ซึ่งศีลธรรม ฮะคราวนี้เราจะทำยังไงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเราต้องยืนหยัดแล้วก็ไม่ย่นย่อท้อถอยต้องต่อสู้ต่อไปแล้วผมคิดว่าเราสามารถที่จะทำได้เพราะว่าประเทศหนึ่งในแอฟริกาทำได้ผมคิดว่าคนไทยที่เป็นเอกราชนะฮะมีอิสระเสรีภาพมาตลอดก็สามารถที่จะกระทำได้ เราต้องยืนหยัดและเราก็ไม่ได้ทำคนเดียวในโลกนี้เรามีเพื่อนอยู่ตลอดนะฮะทั่วโลก อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ตอนอยู่ที่ลอนดอนนั้นผมได้รับมอบหนังสือหนึ่งเล่มนะฮะจากเพื่อน เป็นหนังสือที่เขียนโดยอดีตทูตของอังกฤษ ชื่อเครกมูเร่เขาเป็นทูตอังกฤษอยู่ที่เมืองทัชกันประเทศอุซเบกิสถาน แล้วเขาก็ได้ลาออกจากกระทรวงการต่างประเทศ เพราะว่าเขาเป็นทูตที่ได้ยืนหยัดกับความถูกต้องไม่รับคำสั่งจากนายกแบลเพราะนายกแบลบอกว่าให้เขาปิดตาข้างเดียวและประเทศอุซเบกิสถานนั้นจะฆ่าคน จะตั้งศาลเถื่อนอย่างไรเพื่อแลกกับให้อุซเบกิสถานนั้นเป็นพันธมิตรกับฝ่ายตะวันตกในเรื่องของการก่อการร้ายแต่ว่าประธานาธิบดีของอุซเบกิสถานนั้น ใช้เงื่อนไขของการร่วมมือกับฝ่ายตะวันตกโดยการริดรอนสิทธิและเสรีภาพของประชาชนคือเขาฆ่าแม้กระทั่งคนของเขาเองที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยกัน เพราะฉะนั้นในบทบาทแล้วก็พฤติกรรมของทูตอังกฤษคนนี้เนี่ยผมก็อยากจะทอนกลับมาดัง เพื่อนๆในตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนทั้งหลายว่าขอให้ทำตนเยี่ยงทูตอังกฤษที่ชื่อเมเร่ที่ไม่รับคำสั่งที่เป็นสามานไม่รับคำสั่งที่ไม่ถูกต้องต้องปฏิเสธกับคำสั่งที่เลวร้ายเหล่านี้และต้องหันมายืนเคียงข้างกับประชาชนนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เมื่อ2 วันที่แล้วที่ตรงสะพานผ่านฟ้าหลานชายผมถูกตีเย็บไป9 เข็ม นะฮะออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็เมื่อกลางวันนี้ก็ได้รับโทรศัพท์จากท่านอะไรฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วการที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ความห่วงใยต่อหลานชายของผมนั้นผมก็อยากจะขอกราบขอบคุณและก็ขอเรียกร้องให้ท่านให้ห่วงใยพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ที่ดูทีวีและอยู่ที่โลกว่าให้รักประชาชน ปฏิเสธ คำสั่งที่มันเลวร้าย ที่มาจากรัฐบาลนอมินีตัวปลอมที่หยาบคายแล้วก็ทรยศต่อประชาชน ก็อยากจะเอาเรื่อง 3-4 เรื่องนะฮะที่ไปอยู่ที่เมืองนอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั้นมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจนะครับและดังที่ผมได้บอกผ่านไปที่คุณทักษิณว่าพวกเราไม่ถอยท่านไม่มีทางชนะ นะครับสิ่งที่ถูกต้องและพลังของประชาชนจะเป็นผู้ที่จะมีชัยชนะในทางที่สุดครับขอบคุณฮะ